กรณีที่ต้องการเปลี่ยนแปลงผู้ใช้งาน Soft Token เนื่องจากผู้ใช้งานเดิมไปราชการ ลาพักผ่อน ลาออก โอนหรือย้ายตำแหน่ง ผู้ใช้งาน Soft Token สามารถยกเลิกการใช้งาน Soft Token ได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องแจ้งกรมบัญชีกลาง โดยดำเนินการดังนี้ ล็อกอินเข้าสู่ระบบ New GFMIS ไทย ด้วย User ที่ต้องการเปลี่ยนแปลง คลิกปุ่มข้อมูลส่วนตัว เลือกเมนูยกเลิกการใช้งาน Soft Token เลือกเหตุผลที่ต้องการยกเลิกการใช้งาน Soft Token จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก ระบบจะส่งอีเมลแจ้งยกเลิกการใช้งาน Soft Token ไปยังอีเมลผู้ใช้งานที่ลงทะเบียนไว้ จากนั้นให้ลงทะเบียน Soft Token เข้าสู่ระบบ New GFMIS ไทย ผ่าน Google Chrome โดยใช้ข้อมูลของผู้มีสิทธิ์คนใหม่ หรือผู้ปฏิบัติงานแทนตามคำสั่งมอบหมายงาน คลิกปุ่ม Login by Soft Token ระบุ User Password ผู้ใช้งานเดิม คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ คลิกปุ่มลงทะเบียน Soft Token ระบบจะแสดงหน้าจอการลงทะเบียน มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ระบุเลขที่ประจำตัวประชาชน 13 หลักของผู้ลงทะเบียน และแนบคำสั่งกำหนดตัวบุคคลผู้มีสิทธิ์ใช้งานระบบ New GFMIS ไทย เป็นไฟล์ PDF ขนาดไฟล์ไม่เกิน 10 เมกะไบต์ เลือกยินยอมให้เก็บรวบรวมใช้และ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ยืนยันการลงทะเบียนเพื่อจบการลงทะเบียนขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ระบบจะแสดงหน้าจอให้เลือกการพิสูจน์ตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือไทย ID เลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง ใช้อินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์มือถือในการลงทะเบียนเท่านั้น ห้ามใช้ Wi-Fi เพราะอาจมีการปิดกั้นและลงทะเบียนไม่สำเร็จ หากเลือกวิธีการพิสูจน์ตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังบนโทรศัพท์มือถือของผู้ลงทะเบียน เลือกบริการจากเมนูด้านล่างของหน้าจอแอปพลิเคชันเป๋าตัง เลือกไอคอน New GFMIS ไทย เพื่อสแกน QR Code ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ นำโทรศัพท์สแกน QR Code ที่แสดงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ระบบจะแสดงข้อความบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ดำเนินการยืนยันบนเป๋าตังสำเร็จ ให้กลับไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์ ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์คลิกปุ่มตรวจสอบสถานะ ระบบจะแสดงข้อความ ท่านได้ดำเนินการในขั้นตอนการพิสูจน์ตัวตนเสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นคลิกปุ่มยืนยันข้อมูลเพื่อจบการลงทะเบียนขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล เริ่มดำเนินการส่วนที่ 1 ประวัติส่วนตัวที่อยู่ปัจจุบันให้ถูกต้องครบถ้วน ตรวจสอบอีเมลให้ถูกต้อง ไม่สามารถใช้อีเมลร่วมกับบุคคลอื่นได้ ยืนยันอีเมล คลิกปุ่มขั้นตอนถัดไป ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหากข้อมูลถูกต้องคลิกปุ่มยืนยันข้อมูล หน้าจอแสดงผลการลงทะเบียนสถานะรอการอนุมัติ จากนั้นคลิกปุ่มเสร็จสิ้น เลือก Login by Soft Token เข้าสู่ระบบ New GFMIS ไทยอีกครั้ง สถานะในขั้นตอนที่ 4 จากรออนุมัติจะเปลี่ยนเป็นอนุมัติการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผู้ลงทะเบียนสามารถเข้าไปดำเนินการต่อในขั้นตอนที่ 5 ได้ หากได้รับอีเมลปฏิเสธการลงทะเบียน ท่านสามารถอ่านเหตุผลการปฏิเสธการลงทะเบียนและดำเนินการการลงทะเบียนใหม่ตามคำแนะนำ ขั้นตอนที่ 5 การลงทะเบียน Soft Token เป็นขั้นตอนการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับแอปพลิเคชัน Nexus Smart ID คลิกปุ่มเริ่มดำเนินการ จากนั้นคลิกปุ่มตกลง เพื่อเริ่มการ Activate Soft Token ระบบแสดงหน้าจออธิบายขั้นตอนการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Nexus Smart ID ดำเนินการต่อบนโทรศัพท์มือถือ ในขั้นตอนนี้ห้ามปิดหน้าจอการลงทะเบียนบนคอมพิวเตอร์ เปิดแอปพลิเคชัน Nexus Smart ID บนโทรศัพท์มือถือ คลิกปุ่มสแกน QR Code บริเวณด้านล่างของโทรศัพท์มือถือ สแกน QR Code ที่แสดงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยแอปพลิเคชัน Nexus Smart ID เพื่อทำการ Activate Soft Token คลิกปุ่ม Activate บนโทรศัพท์มือถือ ตั้งรหัส PIN 6 หลัก กดปุ่มโอเค ยืนยัน PIN 6 หลักอีกครั้ง กดปุ่มโอเค Nexus Smart ID แจ้ง Activate Soft Token ด้วยแอปพลิเคชัน Nexus Smart ID สำเร็จ คลิกปุ่มตรวจสอบสถานะเครื่องคอมพิวเตอร์ ระบบทำการตรวจสอบว่าท่านได้ดำเนินการบน Nexus Smart ID เสร็จสิ้นแล้วหรือไม่ หากดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ระบบจะแจ้งท่าน Activate Soft Token เสร็จสิ้นแล้วคลิกปุ่มกลับไปหน้าแรก เมื่อลงทะเบียนใหม่สำเร็จแล้ว สามารถล็อกอินเข้าใช้งานในระบบ New GFMIS ไทยได้ตามปกติ หากมีข้อสงสัยติดต่อสอบถาม กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ที่เบอร์โทร 043-513-044 หรือ 043-513-186 และ 043-511-186 ได้ในวันเวลาราชการค่ะ